สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่อีสานฝรั่งแฟมิลี่ว่า มันเข้าสิเข้านาฮ้อนเนาะพี่น้องมันบ่มีหิมะอีสานฝรั่งเลยมาเมืองบอกหอยใหญ่ว่ามันสิตายเบิดบ่มาเมืองพี่น้องหงายเจอเบิบเจ็บเบียบอยู่ตายเบิด แต่ว่าหน่วยนี่นี่หน่วยนี่บ่ทันตายเด้อพี่น้องนี่หน่วยเนี่ยนี่อีกหน่วยหนึ่งนี่โอ้คือออกยากแท้เนาะบัดนี้สารฝรั่งถึงงัดออกมาให้มึงพี่น้องนี่หน่วยนี่ก็ว่าท่านตายพี่น้องหน่วยบักใหญ่พอสองหน่วยฮะอีสานฝรั่งเสียวไปล้างน้ำมึงยายจอยเสียวไปล้างน้ำมึงเด้อพี่น้องเด้อนี่สองหน่วยนี่นี่ว่ามันเป็นยังไงนอกนั้นตายเบิดแล้วพี่น้องคนหงายเจอเบิดจีเบียบอยู่ฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้แดดออกเมื่อวานนี่ฝนตกโอ้ยลืมขากล้องบัดนี้พี่น้องเอ้ยลืมขากล้องลืมขากล้องมึงพี่น้องมึงนี่ต้นหน่วยบักหอยยายจอยสิหาเอาไปจักหน่วยสองหน่วยลองมึงก่อนนี่พี่น้องยายจอยเอามาล้างน้ำลองมึงพากันมาย่างออกกำลังกายเมาหอยไปน้ำพี่น้องหอยมันตายเบิดยายจอยสิลองเอาไปหอยไปไว้บ้านแล้วย่ำนั่นกันมันบ่นั่นยายจอยสิปล่อยไว้ข้างคลองเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในหนองนี่มันตายเบิดเพราะว่าเพิ่นสูบน้ำออกแล้วมันหนาวพะไงว่าบัดนี้มันมันหนาวจัดไหมมันก็เลยตายไปสั่นแล้วว่ะชมวิวพี่น้องยายจอยพามายางมาเดินชมวิวเดี๋ยวสิพาพี่ป้าแปรเหล่าพี่น้องพาเพิ่งแปรเหล่าไปกันเลยพี่น้องมาหอดแล้วป้าแปรเหล่ามื้อนี่มันกำลังเกิดพี่น้องจ้าเต็มอยู่แปรเหล่านี่เห็นบ่ต้นกระเทียมป่าไหมพี่น้องฮะนี่กำลังออกเต็มอยู่นี่ เต็มเลยล่ะพี่น้องจ้านี่ นี่โอ้ย ถือกินกระเทียมห่วยๆเลยบาดนี่ เปียอันทางมันนี่ใหญ่แล้ว อืม เขียวเต็มอยู่แล้วพี่น้องป่าแปเล่านี่ นี่ เขียวเต็มเลย แปเล่าพี่น้องจักน้อยนี่คนสิมาเก็บเต็มเบิดล่ะ แต่ว่ายายจอยบ่มาเก็บดอก แต่อยู่สวนก็กินแล้วเบิดพี่น้องเอ้ย เนี่ยเห็นมั้ย เต็มเนี่ยนี่ แปเล่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หรือว่าต้นกระเทียมป่า นี่มันสิเต็มเลยเขียวนี่แม่นเบิดเด้อพี่น้อง ป่านี่แม่นเบิดนี่ มันสิขึ้นเต็มเบิดเลย มื้อเนี่ย หม่องใดมันซุ่มมันก็เกิดก้อนดิพี่น้อง เนี่ยหม่องใดมันมีน้ำไหลเนาะ นี่ หม่องใดซุ่มมันก็เกิดก้อนหมู่ยาวก้อนหมู่นี่ หม่องมันซุ่มเนาะค่ะเนาะ แต่ลงไปก็มีแต่ป่าแปเล่าพุ่นน่ะ เขียวอึ้งตึงอยู่มีแต่แปเล่าดิพี่น้อง กลางกลางมีหน้านี่ จักน้อยเนี่ยคนเต็มป่าเลย คุณทางคือเทิงนี่ ทางเทิงกับแม่นเบิดดิพี่น้องจ๋ามีแต่แปเล่าเบิดดิเขียวๆแม่นเบิดเด้ คุณทางคุณทางใหญ่แล้วแปเล่า มีเทิงแปเล่ามีเทิงอัน ต้นนี่หยังต้นคือผักเสียนไหมพี่น้อง ผักเสียนบ้านเฮาไหม เป็นป่าเลยอยู่ในเนี่ย ย่างกะระวังพี่น้องย่านเหยียบเพิ่น ยายจอยบ่อยากทำลายเพิ่นเนาะยายจอยบ่คือคนอื่นเด้ เฮ้ย มีแต่แปรเราล่ะพี่น้อง คนอื่นมานี่เหยียบยำไปทั่ว มีแต่ปลาแปรเราคุณเขียวๆมันเป็นหญ้านี่พี่น้องแปรเราดิ มันกำลังเกิด ซ้ำนี่ล่ะซ้ำสองขอมือซ้ำหยังน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังเกิดซ้ำเนี่ย นี่ แต่ยายจอยบ่มาเก็บน้ำผลจักเทียดอกยายจอยมาย่างซื่อๆ ทางล่างลงไปกับแมนมีแต่เดียวนี่พี่น้องจ๋า มีแต่แต่นอมันมันกำลังเกิดเป็นอันต้นน้อยๆไหมพี่น้อง ต้นน้อยเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อีสานฝรั่งนำเสนอได้พี่น้องเด้อ แปรเหล่าปลามึงนะพี่น้องกำลังเกิดน้อยๆต้นน้อยๆเต็มอยู่ยายจอยบ่อยากย่างเข้าไปพี่น้องย่านเหยียบเพิ่น หุ่นอันนั้นมันมันอัน มันอยู่หมองน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้าอีสานฝรั่งแฟมิลี่นำเสนอต้นแปเล่าหรือว่ากระเทียมป่าเนาะค่ะเนาะอีสานฝรั่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่งให้ช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่นำในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ